โอเค สวัสดีครับ พบกับผม M ช่อง M ครับนะครับ ทั้ง วี สาม วี สี่ นะครับ วันนี้ผมจะลองมานี่ดูไอ้กิจกรรมตัวเนี้ย อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันเรียกเพื่อนกลับมาครับ พอดีตัวสำรองอ่ะ ผมเอาออฟไลน์ไว้นะครับ สักครู่ผมเปิดให้ดู เนี่ยนะครับ เนี่ย MHub วี สี่ นะครับ มันขึ้นห้าวันแล้วนะ ขึ้นห้าวันแล้ว แต่ผมก็คือมันเพิ่งขึ้นอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งขึ้นห้าวันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องรอเที่ยงคืนไหมนะครับ แต่ว่าจะลองกดดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะได้ห้าวันไหม มันจะเป็นกิจกรรมอันเนี้ย ไอ้ต้อนรับกลับครับ ที่มันจะออนครบห้าวันอ่ะ เนี่ย ที่มันจะได้ของนะครับ เราลองดูนะครับ จอซ้ายนะ ว่ามันจะใส่ให้ใส่โค้ดไหมนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งครบห้าวัน ผมไม่มั่นใจว่าต้องรอเที่ยงคืนไหม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับว่าได้ไม่ได้ได้ของเยอะเลย <laughs> ออฟไลน์ทิ้งไว้นะครับ ห้าวันนะครับ โอเค ซื้อไปก่อน เฮ้ย ได้นี่ไง ขึ้นดาวแล้วเห็นไหม ยังไงนะครับ มันจะได้เนี่ยนะครับ แล้วผมเปิดจอเนี่ยนะ โอเค มันจะได้เนี่ยครับ ไอ้สัตว์ขี่เป็นมังกรนะครับ มันเราก็จะต้องทำค่า active นะครับ ก็คือวันหนึ่งวันล็อกอินน่ะ เห็นปะ วันที่หนึ่ง เห็นไหม ล็อกอินนะครับ เอ๊ะ มันไม่เขียนว่าอัดดอกปะ แต่ <laughs> เป็นนึงผมดูเศษ อันนี้ก่อน สักครู่ครับ เศษมังกรกัน มาได้ไม่ได้ อ๋อ นี่ไงได้นะครับ มีสามเศษนะครับ มันต้องเก็บไปครบสามสิบชิ้นนะครับ ถึงจะได้มังกรมาขี่นะครับ อ่า ล็อกอินเจ็ดวันนะครับ ต้องล็อกอินเจ็ดวัน แล้วก็ต้องใช้ค่า active ด้วยนะครับ ใช้ค่า active นะครับ มันจะมีแพ็คฟรีด้วยเนี่ย เห็นไหม จะมีแพ็คฟรีให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ พวกนี้ก็คือ มันจะให้เพชรคืนนะครับ เห็นไหม ให้เพชรคืนหมดเลยนะครับ ถ้ากดซื้อได้เพชรคืนนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มอยู่ที่เอาตัวเด็กไปแบบไปออฟไลน์ไว้เงี้ย โอเค ก็คือซื้อไปนะครับ มันก็ได้เพชรคืนนะครับ เห็นไหม ซื้อหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรนะครับ เราก็จะได้เพชรคืนภายในสองวันนะครับ คือได้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ได้คืนเหมือนกันนะครับ คือมันก็คุ้มอ่ะ เห็นไหมได้ของมาใช้นะครับ แต่ว่าเราก็ได้เพชรเพชรคืนด้วยนะครับ มันก็คุ้มนะครับ ถ้าใครลองออฟไลน์นะครับ มันจะมีเซตลงทุนนะครับ คืนกำไรสามร้อย สามร้อยเท่าเลยอ่ะ โอ้ อ๋อ ไอพวกนี้ อ๋อ ได้เทพตัวนี้มานะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับแล้วก็จะกรอกเลขตัวนี้ไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาไปกรอกนะครับเอาเลขของผมไปกรอกเนาะ เจ็ด สองศูนย์เก้าหนึ่งสี่นะครับ ตกลงนะครับกดอ่าเห็นไหมผมได้แล้วเห็นไหม อ่ามันเป็นชื่อผมนะเนี่ยเห็นไหมเป็นชื่อตัวหลักผมนะครับ โอเคเรากดรับไปนะครับได้ของใช้ฟรีๆนะครับ อ่าไหนอ่ะ เอาไปไหนแล้วไอกระดานเมื่อกี้ <laughs> มันต้องเข้าไปอ๋อเข้าไปในผสมอ่าเห็นไหม โอเคได้มาใช้แล้วนะครับ โอเคแล้วก็นี่ครับปีกหลังเห็นไหมนี่ น่าเห็นไหมเป็นฉลามนะครับคือมันได้ใช้ฟรีๆอ่ะ มันก็คุ้มมา ส่วนรางวัลเนี่ยผมไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะแต่ได้ได้เยอะๆอยู่เนี่ยเห็นไหม คนที่ได้ใส่โค้ดไปนะครับคนที่ให้ตัวเด็กใส่โค้ดไปมันจะได้นี่ครับสัตว์คีนะครับ เห็นปะสัตว์คีที่เป็นบอลลูนนะครับบอลลูนตัวตัวเนี้ยเห็นไหม ครบค่า active อ่ะมันมันต้องนี่นะค่า active มันต้องครบ เท่าไหร่อ่ะ มันน่าจะต้องค่า active หนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่าเก้าสิบนี่แหละผมไม่มั่นใจนะครับ เห็นไหมพอมาค่า active สะครบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวันนะครับ เห็นไหมเขียนว่าห้าวันนะครับเราก็จะได้สัตว์คีนะครับเศษมันจะครบสามสิบพอดีนะครับเพราะว่าวันละสิบนะเห็นไหม เนี่ยวันละสิบนะครับ คือมันก็คุ้มอ่ะผมว่ามันก็คุ้มมันก็แจ๋วอยู่นะ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ คือเราก็ได้สัตว์ขี่ไอตัวหลักเราก็ได้สัตว์ขี่ป่ะไอตัวนี้เราก็ได้สัตว์ขี่เหมือนกันตัวสำรองนะครับเราก็ได้สัตว์ขี่เหมือนกัน โอเค ไปดูอีกทีนะว่ามันได้เพิ่มไหม ลงทุนกับไม่ใช่ น่าจะมีก็น่าจะประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ คนกลับมาแล้วก็ใส่โค้ดนะครับก็จะได้เซตนี้ไปนะครับหนึ่งเซตแล้วก็ ไอพวกซื้อแพ็คฟรีนะแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าลองเอาตัว หลักไปถ้าเกิดถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยเอาตัวหลักไป ออฟไลน์ได้ปะก็ได้นะครับแต่ว่า ผมมันเขาเรียกว่าไงมันต้องถามตัวเองว่ามันคุ้มเสี่ยงไหมนะครับเพราะว่า cap มันจะไม่ทันเพื่อนนะครับ ไอ้พลังอ่ะมันจะไม่ทันเพื่อนนะครับเจ็ดวันคิดไอ้ห้าวันคิดเอาเพื่อนอาจจะพุ่งไปสองร้อยล้านแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย คุ้มไหมผมว่าคุ้มนะครับผมว่าคุ้มนะ ถ้าถ้าเกิดพูดกันแบบแบบว่าเออคุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มนะ นะได้ได้ได้ดาบได้คอร์สฟรีเห็นไหมเท่ปะโอ้โหดูดิ เนี่ยเห็นไหมเซ็ตแฟชั่นนะครับ เห็นไหม มันเท่นะ ก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าไปออฟไลน์มันมันมันแจ๋วไหมแต่ผมดูแล้วพลังลบมันน้อยๆยังไงไม่รู้ผมว่ามันแปลกๆนะครับ มันแปลกๆอ่ะไอเนี่ยคัมภีร์เดี๋ยวแป๊บนึง คัมภีร์อันเนี้ยเห็นไหมเอ้ยเท่ากันนี่หว่ามันน่าจะบวกกับพลังของเราหรือเปล่าตามค่าเปอร์เซ็นต์พลังของเราเฮ้ยมันก็แจ๋วอยู่ทั้งนั้น ก็คุ้มอยู่นะครับก็ลองดูแล้วกันโอเคผมมารีวิวกันแค่นี้นะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MHub ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังยังไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปแต่กูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสแต่ไม่ให้เคสแตก